ทิศทางดวงชะตาของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อดาวราหูตัวแทนเรื่องเงินของชาวมังกรได้ขยับย้ายเรียบร้อยนะคะ เรื่องของดาวไปรวมอยู่ในเรือนการงานหลายดวงนะ รวมทั้งเรื่องของดาวประจำตัวของชาวมังกรที่มีทิศทางในการเดินหน้านะคะ ไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ในคลิปท่านใดลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวมังกรนะคะ ในกำหนดการย้ายของดวงดาวนะมีทั้งวันที่ สิบห้า วันที่ สิบเจ็ด และวันที่ สิบแปด นะคะ ดังนั้นดวงชะตาในช่วงครึ่งหลังก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากช่วงครึ่งเดือนแรกพอสมควรนะคะ กับดาวใหญ่นะคะที่ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็คือดาวราหูของชาวมังกรนะคะ จากนี้ สิบแปด เดือนนะ เรื่องของดาวการเงินของชาวมังกรจะย้ายภพเรือนเข้าไปสู่เรื่องของเพื่อนฝูงแวดวงมิตรสหายนะคะ ดังนั้นชาวมังกรจะได้รับผลดีนะจากเรื่องของการงานประเภททำแบบร่วมหุ้นลงทุนนะคะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคนหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนนะคะ การเงินการทองของชาวมังกรอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องมากขึ้นนะคะ เรื่องของมิตรสหายเรื่องของคนใกล้ตัวหรือการงานนะคะ ต้องไปเกี่ยวข้องกับแวดวงใดแวดวงหนึ่งมากเป็นพิเศษนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานแล้วต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรนะคะ หรือว่าสมาคมชมรมกลุ่มต่างๆนะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งปีครึ่งนะที่ชาวมังกรก็จะต้องคลุกคลีกับเรื่องเหล่านี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะ เช่นเรื่องงบประมาณการเงินการจัดการตัวเลขต่างๆนะคะ ดาวราหูตรงนี้นะคะ เล็งไปที่ภพเรือนสุภะของชาวมังกรนะ บ่งบอกถึงอาจมีเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ เพิ่มเติมนะในช่วงหนึ่งปีครึ่งนี้นะคะ การเงินของชาวมังกรบางส่วนได้มาจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็คือเกี่ยวข้องกับคนที่มีอำนาจมีศักดิ์สูงกว่านะคะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไกลการต่างประเทศ อย่างไรก็ดีนะคะ ชาวมังกรก็ต้องระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการตกลงแบ่งสรรปันส่วนผลกำไรนะ หรือเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ภาพลักษณ์ในสังคมไว้ด้วยนะ เนื่องจากดาวตัวนี้นะคะ ไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับภพวินาศได้ ดังนั้นบางส่วนก็จะเป็นเรื่องที่สนับสนุนสำหรับชาวมังกรในขณะที่บางส่วนก็อาจจะเป็นเรื่องเดือดร้อนเรื่องภาระที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆ ติดตามมาได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ โชคลาภของชาวมังกรจากดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสนะคะ ก็ยังคงโดดเด่นในความเป็นราชาโชคนะคะ ในความเป็นปทุมเกณฑ์และได้อัมพุเกณฑ์ของชาวมังกรนะ ดังนั้นก็จะมีเรื่องของตัวช่วยโชคลาภนะคะ มาจากเรื่องของครัวเรือนได้นะคะ เรื่องของสินทรัพย์นะ ไม่ว่าจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องอสังหาเรื่องเลือกสวนไร่นานะ รวมไปถึงเรื่องของยานพาหนะต่างๆนะคะ อาจจะมีโชคลาภในเชิงคุณอยู่ในแวดวงเหล่านี้ ทำงานทำธุรกิจนะ หรือว่า ได้ใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินนะคะ หรือโชคลาภในเชิงได้ข้าวของชิ้นใหญ่นะจากเรื่องของการเป็นหนี้สินหรือการซื้อของใหม่ๆมาครอบครองนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนะคะดาวจะไปรวมกันอยู่หลายดวงในภพเรือนกัมมะของชาวมังกรนะคะสำหรับดาวที่ขยับย้ายดวงแรกก็คือดาวพุธนะคะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะในวันที่สิบห้านะคะดังนั้นดาวพุธเป็นดาวสุภะของชาวมังกรนะก็คือเรื่องความเจริญก้าวหน้านะคะหรือข่าวสารเรื่องการงานที่รอคอยนะหรือว่าเป็นลักษณะอะไรที่กำลังพยายามทำอยู่มันก็จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธนะคะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของชาวมังกร นอกจากนี้นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ก็เป็นสภาวะที่อาจจะมีการเจรจาทางการงานเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับงานก็มีมามากขึ้นนะคะการงานอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลนะเรื่องของอะไรที่ต้องทำเอกสารหรือยื่นเรื่องวิ่งเต้นต่างๆโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้หรือมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนในครัวเรือนนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ชาวมังกรก็จะทำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ดีนะคะสำหรับดาวพุธนะคะมีกำลังค่อนข้างดีอยู่ดังนั้นชาวมังกรก็จะมีโชคจากเรื่องของการพูดการเขียนการสื่อสารนะการเจรจาช่วงนี้ยังถือว่าดีต่อเนื่องนะคะสำหรับดาวอาทิตย์เดือนนี้นะคะมีกำลังค่อนข้างน้อยนะเรียกว่าน้อยที่สุดในรอบปีนะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะของชาวมังกรนะดังนั้น บางส่วนการงานที่เดินทางไกลหรือว่าต่างประเทศนะคะก็จะมีลักษณะเรื่อยๆนะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยช่วงนี้นะคะเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายรั่วไหลต่างๆก็ลดลงด้วยเนื่องจากดาวมรณะนะคะมีกำลังน้อยลาภผลของชาวมังกรเดือนนี้นะคะมีกำลังเป็นประประก็คืออ่ามีลักษณะลูกย่อยมาเป็นเรื่อยๆมาทีละน้อยๆนะคะดาวอังคารจะส่งผลดีกับลาภผลของชาวมังกรนะมาจากเรื่องทางครัวเรือนนะคะบางทีก็เป็นงานพิเศษงานเสริมมาจากเรื่องของเพื่อนสนิทมิตรสหายเรียกใช้แบบด่วนนะคะช่วงนี้อาจมีลาภผลแบบประปรายนะคะของที่ราคาไม่แรงนะอาจจะขายออกได้ดีนะคะในขณะที่ของราคาสูงราคาแรงเนี่ยก็อาจจะต้องลดราคาหรือว่าลดแลกแจกแถมนะหรือว่ามีโปรโมชั่นเกิดขึ้นนะเนื่องจากเป็นช่วงจังหวะที่ดาวหลายๆดวงนะคะมีกำลังค่อนข้างน้อยสำหรับนักเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรต่างๆนะคะช่วงเวลานี้เนื่องด้วยดาวที่เป็นลาภผลนะมีกำลังไม่ค่อยแน่นอนนะคะเรื่องของดาวไปกระตุ้นภพเรือนอริก็คือดาวพระเกตนะคะดาวหลายๆส่วนนะที่ส่งผลให้เรื่องการเงินการลงทุนของชาวมังกรช่วงนี้อาจจะมีลักษณะไม่หวือหวามากนักนะคะการเสี่ยงโชคลงทุนนะไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคมากในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องรอจังหวะที่ดาวพระเกตนะคือดาวเลขเก้าย้ายออกเข้าสู่ภพปุตตะนะคะชาวมังกรถึงจะมีโชคมีดวงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับข้อดีของชาวมังกรเดือนนี้นะคือดาวประจำตัวนะคะคือดาวเสาร์นะก็จะมีการโคจรถอยหลังจนถึงปลายเดือนนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการโคจรแบบมนนะคะการโคจรแบบนี้นะคะก็คือการโคจรเดินหน้าถอยหลังสลับกันไปนะคะแต่อย่างไรก็ดีทิศทางก็คือไปข้างหน้า ชาวมังกรก็จะกลับมามีเรื่องของสุขภาพดีขึ้นนะคะ ความอดทนความรอบคอบนะหรือใครที่ใช้เรื่องประสบการณ์การทำงานจากดั้งเดิมนะคะก็ถือว่าทิศทางชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นมีวาสนาดีขึ้นนะคะในช่วง สิบหก พฤศจิกายนไปดาวเสาร์จะเริ่มเดินหน้าเป็นปกตินะคะบรรยากาศครัวเรือนนะคะสำหรับชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะก็จะมีทิศทางดีขึ้นก็คือเดินออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะแล้วก็หยุดการโคจรวิปริตแล้วนะดังนั้นเรื่องของบุตรหลานบริวารจะเป็นไปในทิศทางที่ควบคุมแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะกลับมาสู่สภาวะที่ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะเรื่องของความคืบหน้านะเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ที่ถือครองนะคะเรื่องการหาผลประโยชน์จากที่ดินตึกรามอาคารบ้านช่องคอนโดนะหรือว่าจะซื้อจะขายธุรกรรมหรือคุณมีรายได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะก็จะเริ่มกลับมาเดินหน้าดีขึ้นนะคะในช่วง สิบหก พฤศจิกายนไปนะคะดังนั้นเรื่องของชาวมังกรก็จะดีขึ้นในส่วนนี้นะคะอย่างไรก็ดีชาวมังกรนะยังคงมีราชาโชคอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะเรื่องเกี่ยวกับครัวเรือนเครือญาติหรือสินทรัพย์เนี่ยยังคงเกี่ยวเนื่องกับชาวมังกรอย่างต่อเนื่องนะข้ามปีไปเลยนะคะดังนั้นจะมีมากมีน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนว่าดาวลาภผลของชาวมังกรไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะสำหรับชาวมังกรที่เป็นโสดนะคะหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะดาวการเงินตอนนี้นะคะย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนเพื่อนฝูงแวดวงสังคมแล้วนะคะดังนั้นก็เป็นจังหวะที่ชาวมังกรนะก็อาจจะมีการเข้าไปคลุกคลีอยู่กับแวดวงนะมีเรื่องของความสนใจในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งร่วมกันกับคนอื่นๆนะคะอาจจะก่อเกิดเรื่องผลประโยชน์การเงินช่องทางรายได้อาชีพในภายภาคหน้าได้นะคะอย่างไรก็ดีก็ระมัดระวังนะคะเรื่องการถูกชักชวนนะหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายยุ่งยากสีเทาด้วยนะคะเนื่องจาก ดาวราหูก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพลิกแพลงนะเรื่องอะไรที่ไม่ชัดเจนนะเป็นลักษณะเงามืดก็ได้นะสำหรับราหูนะคะดังนั้นชาวมังกรก็ต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องการลงทุนนะการคบหาคนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สำหรับสุขภาพชาวมังกรนะถือว่าก็มีทิศทางดีขึ้นนะเนื่องจากดาวมรณะเนี่ยช่วงนี้กำลังไม่ค่อยแรงนะคะก็จะเป็นอะไรที่ เบาลงทุเลาลงนะคะเมื่อดาวประจำตัวเริ่มเดินหน้าดีขึ้นนะก็เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปนะคะชาวมังกรก็จะมีทิศทางเรื่องสุขภาพดีขึ้นนะรวมทั้งเรื่องสติปัญญาเรื่องของกำลังวังชาความกระตือรือร้นต่างๆความรอบคอบนะคะก็จะมีกลับมานะตามกำลังของดาวเสาร์นะคะขอให้จุดเปลี่ยนทางการเงินของชาวมังกรในเดือนนี้นะคะนำไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับชาวมังกรทุกท่านในช่วง สิบแปด เดือนจากนี้นะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวมังกรในแง่มุมต่างๆนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ